หลวงพ่อครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีรายการพวกธรรมะเนี่ยเยอะมาก แล้วก็คือเขาบอกว่าคือคนเราเวลาถ้าเกิดมีปัญหาต้องเข้าหาธรรมะ จริง ๆ แล้วเนี่ยคือ รายการธรรมะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์คืออะไรทำไมต้องเป็นรายการธรรมะ แล้วธรรมะเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าอะไร
ถ้าจะแปลเอาเข้าใจง่ายๆภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
ธรรมะคือความดี ธรรมะคือความถูกต้อง
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ง่ายๆอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าธรรมะคือรายการคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเป็นเป็นเนื้อหา
อ๋อ
ก็เหมือนอย่างคำว่าอาหารเนี่ยอาหารมันคืออะไรล่ะ อาหารก็คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกาย
ครับ
เข้าใจง่ายๆอย่างนั้นทีนี้พอจะขยายความก็คือ ธรรมะก็คือธรรมชาติ
อืม
ธรรมะก็คือธรรมดา อะไรที่เป็นธรรมดานั่นแหละเป็นธรรมะ
โอ
อะไรที่เป็นธรรมชาตินั่นแหละธรรมะ
้ อะไรที่เป็นปกติ
ก็ธรรมะ
โอ
อะไรที่เป็นความถูกต้องก็ธรรมะอะไรที่เป็นความดี
้ อืม
ก็คือธรรมะ
นั่นแสดงว่าคือรายการธรรมะจะบอกแนวทางให้เราเนี่ยคือได้ดำเนินวิถีชีวิตไปให้มันปกติ
ถูกต้อง
อื
นั่นคือความหมาย
ม เป็นอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ
ก็เป็นมา เท่าที่มนุษย์มีในโลกนี้
คือถ้าเกิดมนุษย์เกิดมาปุ๊บก็พอมาพร้อมกับปัญหาเลย
มาพร้อมกับปัญหาแล้วก็ต้องมีธรรมะเข้าไปกำกับ ถ้าไม่มีธรรมะเข้าไปกำกับเนี่ยมันก็เป็นมนุษย์ไม่ได้เนี่ย
อืม
อย่างสัตว์มันไม่มีธรรมะเข้าไปกำกับมันก็ขวิดกันพ่อแม่ลูกมีเพศสัมพันธ์ต่อกันแต่มนุษย์ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันมีธรรมะนี่ไง
อืม ถ้าเราพูดในมุมนี้แสดงว่าธรรมะ ก็ไม่ใช่เป็นธรรมะของพระพุทธศาสนาอย่างเดียว
ถูกต้องเลยเพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นสากล
อืม
เพียงแต่พระพุทธเจ้าเข้าไปค้นพบ ของที่มีอยู่แล้ว
คือไม่ได้ไปคิดค้นนะ
พุทธเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ไปคิดค้น
โอ้
เหมือนอย่างน้ำมันเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ เออ
ซาอุไม่ได้ผลิตเพียงแต่ค้นพบน้ำมัน
โอ้
คลื่นโทรศัพท์อะไรมีอยู่แล้วเพียงแต่ไปรู้จักวิธีนำคลื่นนั้นมาใช้
ให้เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์
อืม
นั้นธรรมะเนี่ยมีมีมานานแล้วก็ทุกศาสนาก็มีธรรมะทั้งหมด
นั่นแสดงว่าคือต่อไปเราเวลาบอกว่านี่เอ้าคุณมีธรรมะไหมคุณมีธรรมะไหมจริงๆแล้วคืออาจจะมาจากคำว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ่าธรรมดา
ธรรมดา
เออเป็นปกติ
เป็นปกติ
แล้วก็ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วดีแล้ว
อืมดีแล้ว
แล้วเมื่อปฏิบัติตามมันจะส่งผลให้เกิดความสุขและความสำเร็จถ้าทำตรงข้ามก็จะประสบผลตรงข้ามเหมือนกัน
อืม
คือไม่มีความสุขและไม่มีความสำเร็จ
แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าธรรมะอะจริงๆแล้วคือเป็น common sense ไหมหลวงพ่อ
ก็พูดอย่างนั้นก็ถูกพี่แชร์เคยได้ยินคำว่ายุติธรรมไหม
ครับ
ถ้าเอาธรรมะไปตัดสินมันยุติ
อ๋อ
เลยเรียกว่ายุติธรรม
ยุติธรรม
ยุติธรรม
โอ้ เข้าใจแล้วคราวนี้คือเมื่อมันเป็นธรรมชาติแล้วทำไมเราต้องเรียนรู้อ่ะก็ในเมื่อธรรมชาติก็ มันก็น่าจะรู้อยู่แล้วไหม
ที่ต้องเรียนรู้เนี่ยเพื่อเราจะอยู่กับธรรมชาติใช้ธรรมชาติได้อย่างถูกต้อง
อืม
เหมือนอย่างว่าถนนเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วก็ไปเรียนกฎจราจรทำไมเพื่อการใช้ถนนอย่างถูกต้อง
อ๋อ
ตรงนี้ทางม้าลายนะต้องหยุดให้คนข้ามก่อน ตรงนี้เส้นทึบนะเนี่ยก็คือแม้ถนนจะมีอยู่แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ถนน
อืม อืม นั่นแสดงว่าคำว่าธรรมะเนี่ยก็คือไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นศาสนาใด
ไม่มีศาสนาธรรมะไม่มีศาสนา
ธรรมะก็คือเป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องดีงาม
ถูกต้องดีงาม
แล้วก็คือจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องของสามัญสำนึกด้วยซ้ำและที่สำคัญคือหลวงพ่อบอกว่าถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถนำมาใช้เนี่ยหรือว่า
สามัญสำนึก
apply ประยุกต์เนี่ยกับชีวิตเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ
ดี ตัวเราก็ได้รับประโยชน์สังคมก็ได้รับประโยชน์ทุกอย่างได้รับประโยชน์หมดเลยถ้านำธรรมะมามาใช้อย่างถูกต้อง
โอ้เข้าใจแล้วขอบคุณครับหลวงพ่อ
เชิญพร